ลำดับญาณสิบหกโดยสังเขปนะครับ หนึ่ง นามรูปปริเฉทญาณ นามรูปปริเฉทญาณก็คือ ประพฤติปฏิบัติเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จนเกิดปัญญา กำหนดพิจารณา รู้จัก แยกรูปแยกนามออกจากกัน ก็คือรู้ว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม รู้แจ้งชัดจริงซึ่งรูปนาม อย่างเช่นเรากำลัง เฝ้าดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก ลมหายใจคือรูป ตัวที่มารู้ลมหายใจนั้นคือนาม ก็คือกายกับใจนั่นแหละครับ นั้นญาณที่หนึ่งนามรูปปริเฉทญาณ รู้จักแยกชัดว่าอันไหนเป็นรูปอันไหนเป็นนาม ข้อที่สองปัจจยปริคหญาณ มีปัญญาพิจารณา รู้เหตุรู้ปัจจัยของรูปนาม ก็คือรู้ว่ารูปธรรมนามธรรมทั้งหลายทั้งสิ้นเกิดจากเหตุปัจจัยแล้วก็เป็นปัจจัยแก่กันและกัน อาศัยกันรวมกันอยู่อาศัยกันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยเดี่ยวเดี่ยวโดยลอยๆซึ่งเป็นปัจจัยแก่กันและกัน บางทีรูปก็เป็นปัจจัยให้เกิดนามนามก็เป็นปัจจัยให้เกิดรูป นี่เรียกว่าญาณที่สองปัจจยปริคหญาณ พิจารณารู้เหตุรู้ปัจจัยของรูปนาม ข้อที่สามสัมมสนญาณ พิจารณามีสติปัญญาอันเป็นปัจจุบัน เห็นรูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือว่าไตรลักษณ์นะครับลักษณะสามประการ ปรากฏแจ้งชัด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือกำหนดยกรูปนามขึ้นมาพิจารณา ให้เห็นเป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกข์ อยู่ในสภาวะเดิมไม่ได้อนิจจังก็คือเกิดดับทุกขังก็คือ ทนอยู่ในสภาวะที่มันเกิดดับนั้นไม่ได้สุดท้ายเราก็ไม่เหลืออะไรเลยอันอธิบายว่ามันเป็นอนัตตา ไร้ตัวไร้ตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ญาณอันดับสี่อุทยัพพยญาณ มีสติปัญญาอันเป็นปัจจุบันเรียกว่าเกิดปัญญาญาณกำหนดพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความดับไปของรูปนาม อันนี้ไม่ตั้งอยู่แล้วนะครับก็คือมี สติสัมปชัญญะมีสติปัญญาที่มันเร็วขึ้นจับทันเห็นความ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปของรูปนามอย่างชัดเจน ไตรลักษณ์อนิจจัง